วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกแปด นะครับ เป็นวันดีนะครับทำบุญตลาดประจำปีนะครับ วันนี้ครับขอเชิญทุกท่านมา ร่วมกันทำบุญด้วยกันนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็หลั่งไหลกันมานะครับผม ก็ขอเข้าไปดูข้างในกันด้วยกันนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกแปด นะครับ วันนี้วันดีนะครับ วันนี้ตลาดช้อนทองนะครับ ได้วิมีการทำบุญตลาดนะครับ นี้ก็ ตลาดช้อนทองเรานะครับ โดยมีท่านประธานนะครับ คุณคิวและคุณเจี๊ยบนะครับ มาเป็นประธานในพิธีนะครับ ทำบุญตลาดช้อนทองเรานะครับ ตอนนี้ก็ตอนนี้กำลัง รอ พระภิกษุสงฆ์มานะครับเก้ารูปนะครับ จากวัดบางเพียงนะครับ นี่คือสถานที่นะครับ เตรียม สำหรับ ทำบุญประจำปีตลาดช้อนทองเรานะครับผม
เพิ่มขึ้นนึกว่าจะเหนียวขึ้นก็เลยลอง
นี่คือ อาสนะของพระภิกษุสงฆ์นะครับผม ได้รับความกรุณาจากวัดบางเพรียงนะครับตำบลบางเพรียงอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ได้มาเป็นพระภิกษุสงฆ์ในงาน ขึ้นงานทำบุญปีใหม่ประจำปีนะครับ ของตลาดช้อนทองเรานะครับ
ลุกขึ้นก็โอ้ย
ของถวายพระภิกษุสงฆ์ก็ทางตลาดได้จัดเตรียมมาไว้ครับเพื่อสังฆทานนะครับ ทั้งหมดเก้าชุดนะครับ นี่ก็จะมีแม่ค้าแต่ละคนวันนี้แต่งตัวสวยกันเป็นพิเศษเลยครับจำไม่ได้เลยว่าใคร เพราะว่าสวยกว่าเมื่อก่อน ตอนขายของจำไม่ได้ แต่ตอนนี้สวย นี่ครับ นี่คือพ่อค้าแม่ค้าตลาดช้อนทองเราทุกคนนะครับ เตรียมกำลังเตรียมของเพื่อที่จะได้ <laughs> เดี๋ยวลูกแขกจะตามไปถ่ายคนหล่อที่สุดในตลาดช้อนทองเรานะครับ มีใครบ้างหล่อที่สุดนี่ครับร้านขายยาเรานะครับ รูปหล่อมากนะครับ ใครต้องการ มาหารูปหล่อมาได้เลยตลาดช้อนทองนะครับ นี่คือพ่อค้าแม่ค้าชาวตลาดช้อนทองเรานะครับ เพื่อจะเตรียมของมาถวายทำบุญประจำปีนะครับ ตลาดช้อนทองปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตอนนี้กำลังรอพระภิกษุสงฆ์ยังไม่มา น่าจะเริ่มประมาณเก้าโมงกว่าๆนะครับ สวัสดีครับดีเจคนสวยนะครับ ตลาดช้อนทองเรานะครับ ขายไข่นะครับ ใครไม่มีไข่ก็มามาซื้อได้นะครับ ตลาดช้อนทองเรานะครับ ขายไม่แพงนะครับใบละสองบาทเองครับผม จะนี่คือพ่อค้าแม่ค้าเรานะครับ ตลาดช้อนทองเรานะครับ รวมตัวกันนะครับ มาทำบุญตลาดช้อนทองวันนี้นะครับ ผม วันนี้วันดีนะครับ วันที่ยี่สิบสองนะครับหวยออกไปแล้วครับสองสองนะครับผม ก็เดี๋ยวซื้อใหม่ก็ได้ <laughs> ขณะนี้กำลังรอประธานในพิธีก็รอพระภิกษุสงฆ์ยังไม่มานะครับผม สถานที่พร้อม เต็มเปรี้ยเลยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับวันนี้ยังรอคุณพิทักษ์แก่นงามประธานไอ้ พิธีกรเรายังไม่มานะครับพิธีกรประธานประทักษ์พิทักษ์แก่นงามน้ำมืดเราเนี่ยเป็นประธานไอ้พิธีกรเรานะครับ เดี๋ยวเดินเดินเดินหาพ่อค้าก่อน <laughs> สวัสดีค่ะคุณฝนนะครับนี่คือ คุณน้ำฝนนะครับน้ำฝน ขายอ่า ข้าวขาหมูนะครับอร่อยมากเลยครับผม ขายไม่แพงนะครับลูกแขกเคยมากินทีหนึ่งเขาบอกข้าวชามละสิบบาทเองครับ สิบบาทกินห้าครั้งถึงจะอิ่มนะครับผม
โกหกลูกค้านี่บาปนะ
วันนี้เขาใส่เสื้อ ตลาดช้อนทองกันทุกคนลุงแขกลืมนะครับดันได้ไปซักเสือเลยวันนี้ลืมไปเลยครับก็เลยต้องใส่เสื้ออื่นมานะครับเอา <laughs> ลืมวันนะ ก่อนที่จะเริ่มทำพิธีนะครับพ่อค้าแม่ค้าเราก็จะมาจุดธูป กราบตายายนะครับผมมีมีตายายแล้วก็มีพระ พระปู่ชัยมงคลจะอยู่นี้นี่คือพระปู่ชัยมงคลนะครับข้างๆก็จะเป็นตายายนะครับ นี่คือแม่ค้าคนสวยที่สุดในตลาดช้อนทองเรานะครับ
ร้านไก่ย่างห้าดาวค่ะ
สวยมากแล้วครับ ไก่ย่างห้าดาวขายดีมากๆติดถนนเลยนะครับผม
ติดถนนนะคะ
คนที่เข้ามาซื้อเขาไม่อยากกินข้าวข้าวข้าวหรอกเขามาดูแม่ค้าสวย <laughs> เจ๊เจี๊ยบขายข้าวสารตลาดช้อนทองเรานะครับวันนี้วันนี้สวยมากเลย
เอาลุงก็เอากล่องลงไป
<laughs> ร้านเจ๊อุไรนะครับผมแล้วแล้วก็เฮียจันนะครับผม ตลาดช้อนทองเราจะขาย ขายข้าวข้าวมันไก่นะครับผมขายไม่แพงนะครับผม ชามละสี่สิบบาทกินทั้งครอบครัวยังไม่หมดเลย <laughs> คือประธานในพิธีเรานะครับผมคือคุณคิวนะครับ เป็นเจ้าของตลาดช้อนทองวันนี้ท่านได้มาเป็นประธานในพิธี ทำบุญ ประจำปีนะครับตลาดช้อนทองเรานะครับ นี่ครับคือคุณคิวนะครับผมเจ้าของตลาดช้อนทองเรา ท่านเพิ่งมาถึงนะครับรถติดมากนะครับผม วันนี้คุณคิวก็ได้ปัก ธูปเพื่อ กราบไหว้พระสยามเทวาธิราชนะครับประจำตลาดช้อนทองนะครับหรือพระภูชัยมงคลนะครับผม ต่อไปก็จะมากราบตายายตามขั้นตอนนะครับ ขณะนี้ก็ พระภิกษุสงฆ์ก็เดินทางมาถึงแล้วครับผม นี่คือคุณพิทักษ์แก่นงามนะครับผมผู้ดูแลตลาดช้อนทองเรา ทุกสุขทุกอย่างเขารับผิดชอบหมดแล้วครับผมคุณพิทักษ์แก่นงามน้ำมืดเรานะครับผมน้ำมืดเรา มืด Channel นะครับผม ตอนนี้พระภิกษุสงฆ์ก็เดินทางมาถึงแล้วครับ จากวัดบางเพลียงนะครับตำบลบางเพลียงอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการเรานะครับผม ตอนนี้พระคุณท่านก็ได้เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วครับ
ไปย่อมนะพระอาจารย์ เวลาเวลานั่งอย่าไปยืนข้างหลังนะอาจารย์ จะหงายเงือบ
<laughs> นี่ก็ทั้งหมดมาเก้ารูปนะครับเก้ารูป
เอาสองหนึ่งมาได้ไงนี่พระอาจารย์หงายเงือบอ่ะ
คุณพิทักษ์แกนงามแล้วก็จะมีท่านมัคคทายกนะครับประจำตลาดช้อนทองประจำวัดนะครับมามาเป็นผู้นำนะครับผม กล่าวนำทุกอย่างนะครับ ท่านก็จะมามาทุกปีนะครับ ผมก็ไม่รู้ท่านชื่อชื่ออะไรเลยไม่เคยถามชื่อท่านเลย
ตีพี่ตี
ฮะ
ชื่อตี
ชื่อจีเหรอ อ๋อพี่จีนะครับผมพี่จี เป็นมัคคทายกของวัด เรานะครับผม ท่านก็มาอำนวยความสะดวกเราทุกๆคนนะครับ ประธานในพิธีนะครับผมคุณคิวนะครับเจ้าของตลาดเรานะครับก็ กำลังจะจุด เทียน ประธานนะครับ
ต้นเหรียญไฟขอโทษที เดี๋ยวท่านนั้นท่าน เป็นตลปัดครับ โทษนะครับ ไหนจดแล้วก็ แล้วแต่พวกคุณนะ ขอ
นี่ก็ประธานในพิธีกำลังจุด ธูปเทียนอยู่นะครับ
ปีหน้าต้องหาฉากกั้นแล้วเราพี่ตี
ดีนะก็ได้
ไม่พัดคือถ้าช่วงปลายเดือนธันวาคมจะมาทางนี้ประจำอยู่แล้ว
นี่วันนี้ลมแรงนะครับ จุดเทียนยากนิดหนึ่ง วันนี้ก็ประธานในพิธีก็ได้จุดธูปเทียนเสร็จแล้วครับ
เอาไปเก็บไว้นะครับ
สัพพโลก
โสอุปาทวทุกขโทมนาสุปายาสาวินาสันตุสัพพะอันตรายาปิวินาสันตุสัพพสังกัปปาตุยหังสมิชันตุทีกายุตาตุยหังโหตุตตวาสติเวนะสมังคิโตโหตุสัพพทาอากาสภาพะตวะภูมิกังคามหาสมุทรอาราธกาเทวตาสทาตุเม อนุราคันตุ
จะวางนี่เลยนะ
นี่ก็พระภิกษุสงฆ์ก็ได้สวด
ก็จะแยกไป
สิริมงคลจบแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นการถวาย โดยมีประธานในพิธีนะครับคุณคิว จะเป็นผู้ถวายนะครับ อันนี้ก็ท่านประธานในพิธีนะครับก็จะได้ถวายนะครับ ถวายสังฆทาน โดยมีคุณคิวคุณเจี๊ยบนะครับ ก็หลวงพ่อก็ได้พรมน้ำมนต์นะครับผม พิธีก็จะเสร็จแล้ว หลวงพ่อก็จะเดินพรมน้ำมนต์ให้กับ พ่อค้าแม่ค้าชาวตลาดช้อนทองทุกคนนะครับ
ไปเดี๋ยว
นี่คือพ่อค้าแม่ค้าตลาดช้อนทองเราทั้งหมดนะครับ รับน้ำมนต์นะครับ พระพุทธมนต์จากหลวงพ่อนะครับ
ก็นี่แต่เยอะๆหน่อยคือ เดินโค้งโค้ง
จนสุดเลยครับสุดระยะทางแล้วก็จะ เดินทางกลับ ที่เดิมนะครับผม
ฝั่งนั้นเหรอยิ่งคนเสื้อดำที่ดื้อมากเลย เข้าตลาดเลย ไปเลย
น้ามืดบอกหลวงพ่อเดินทั่วตลาดเลย <laughs> ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ พระภิกษุสงฆ์ก็ เดินรับ บิณฑบาตจากพ่อค้าแม่ค้าตลาดช้อนทองเรานะครับผม
ฟังก่อน
ส่งรูปสวยๆด้วยนะ
ครับผมโอ้ได้เลย <laughs> นี่ก็
ใครมีปัจจัยนะครับใส่ย่ามนะครับ ปัจจัยใส่ย่ามนะครับปัจจัย
นี่ครับ
ใครมี ใครมีปัจจัยใส่ย่ามนะครับ
นี่ก็ พ่อค้าแม่ค้าเรากำลังรอที่จะ ถวายปัจจัยหลวงพ่อนะครับผม นี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ เสร็จพิธีในการสวดเจริญพุทธมงคลเสร็จแล้วก็ รับบิณฑบาต นี่คือพ่อค้าแม่ค้าที่สวยสุดในตลาดช้อนทองครับ อ่า ก็จะมีถวาย เครื่องสังฆทานในในบาตรหลวงพ่อแล้วก็ ส่วนปัจจัยก็ถวายท่านใส่ย่ามนะครับปัจจัย นี่คือพระอาจารย์หนุ่ยนะครับ รู้จักกัน <laughs> ตากล้องเอา ของตากล้อง <laughs> ช่วยช่วยช่วยหลวงพ่อก่อน <laughs> คนสวยมารวมกันนะวันนี้ คนจิตใจบุญขอโชคดีมีชัยทุกคนนะครับ หลวงพ่อจะเดินเดินวนมาทางนี้ที่หนึ่งนะครับเดินวน ครับเดินวนเดินวนนะครับ ทุกคนนะครับ สาธุสาธุ โชคดีมีชัยทุกคนนะครับ
เอาไม่ใช่เอา
<laughs> อันนี้ไม่ใช่อันนี้ผู้ช่วยหลวงพ่อครับ คอยหยิบของช่วยหลวงพ่อ
อ้าวหันหลังหน่อยหันหลังนิดนึ
อ่าวันนี้โหผู้มีจิตใจบุญ สวยสดงดงามทุกคนนะครับตลาดช้อนทองเรามีแต่แม่ค้าที่สวยทั้งนั้นเลยนะครับใจบุญ
พวกจ้า
สวยไปหมดเลย อ่า เอานี่มือมือกล้องเราคุณพิทักษ์แก่นงามนะครับน้ำมืดเราเนี่ยมืด Channel
อัดคลิปหรือถ่ายวิดีโอเลย
วิดีโอครับวิดีโอครับ เอ้ยโทษทีนะ
ไม่กระสอบปลากระสอบปลาพี่นี่
นี่ครับ โอเคอ่ารับหลวงพ่อหน่อยรับหลวงพ่อหน่อย รับหลวงพ่อหน่อยเลยวันนี้
นะครับ
โทษนะครับช่วยๆหลวงพ่อครับผมใส่กระสอบนะครับใส่กระสอบนะครับผม
ใส่กระสอบใส่กระสอบนะครับ
โอเคนะครับ
โอ้ยมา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 
อ่า หลังจากที่ถวายหลวงพ่อเสร็จแล้วก็จะยกกันออกจากออกไม่งั้นก็จะหลวงพ่ออุ้มไม่ไหวนะครับผม อ่าโอเคนะครับ อ่า ถวายเสร็จแล้วก็จะยกออกจาก หลวงพ่อนะครับทุกคนนะครับสาธุสาธุ อาจารย์ขออนุญาตครับอาจารย์ ขออนุญาตครับ เป็น อ่ะโอเคขออนุญาตอาจารย์นิดนึงนะครับผม ก็จะเสร็จแล้วครับผม ถวายหลวงพ่อ เสียละนะครับเสียพอนะครับ อันนี้ก็ก็จะเสร็จแล้วครับผม ก็เป็นว่าเสร็จสิ้นนะครับวันนี้สำหรับการทำบุญตลาดช้อนทองครับวันที่ยี่สิบสอง ธันวาคมสองห้าหกแปดนะครับปีหน้าเจอกันใหม่นะครับทุกๆคนนะครับปีนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับขอบคุณท่าน คุณพิทักษ์เนี่ยคุณพิทักษ์กันงามนะครับผมผู้เป็นเจ้าของดูแลตลาดช้อนทองเรานะครับน้ำมือ Channel โอเคครับบ๊ายบายทุกคนไปแล้ว เอ้าเป็นวิดีโอเฉยเลยป่ะ <laughs> ลืม